ตอนนี้นะคะทางมหาวิทยาลัยเราได้เปิดการเรียนการสอนหลักสูตรต่อเนื่องและหลักสูตรเทียบโอนค่ะ ซึ่งสองหลักสูตรนี้นะคะ จะเป็นการขยายโอกาสให้น้องๆที่จบหลักสูตรปวสมา ได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีโดยที่ไม่ต้องเริ่มใหม่ค่ะ และน้องๆรู้ไหมคะ ว่าหลักสูตรต่อเนื่องของมหาวิทยาลัยเรานะคะ เป็นที่แรกและที่เดียวค่ะ ที่ทำและประสบความสำเร็จ ถ้าน้องๆสนใจนะคะ พี่จะพาไปทำความรู้จักกันค่ะ
ซึ่งหลักสูตรต่อเนื่องคือ การเรียนต่อเนื่องจากหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส สู่ระดับปริญญาตรี โดยไม่มีการเทียบโอนรายวิชา เมื่อจบการศึกษาจากระดับ ปวส สามารถศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีได้เลย โดยใช้ระยะเวลาการศึกษาต่อเพียง สอง ปีเท่านั้นค่ะ
นอกจากนี้นะคะ มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็ยังมีหลักสูตรเทียบโอนอีกด้วย ซึ่งหลักสูตรเทียบโอนนะคะ คือการนำผลการเรียนในระดับปวส จากรายวิชาที่น้องๆศึกษามาแล้วบางส่วนเนี่ยเทียบโอนเข้ากับรายวิชาในระดับปริญญาตรีเพื่อศึกษาต่อให้ได้รับวุฒิปริญญาตรีนั่นเองค่ะ แต่ระยะเวลาของการเรียนหลักสูตรเทียบโอนนะคะ จะแตกต่างจากหลักสูตรต่อเนื่องตรงที่ไม่สามารถกำหนดตายตัวได้ค่ะ ว่าน้องๆเนี่ยจะต้องใช้เวลาเรียนกี่ปีจึงจะสำเร็จการศึกษาค่ะ
น้องๆที่จะเข้าศึกษาต่อในหลักสูตรเทียบโอนและหลักสูตรต่อเนื่อง ในระดับปริญญาตรี น้องต้องจบหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวสเท่านั้นนะคะ หลักสูตรต่อเนื่อง น้องสามารถเข้าศึกษาต่อได้เลย โดยไม่ต้องเทียบรายวิชาเหมือนหลักสูตรเทียบโอน และหลักสูตรต่อเนื่อง ต้องจบให้ตรงกับสาขาที่น้องจบมาเท่านั้นนะคะ จะใช้ระยะเวลาในการศึกษาทั้งหมด สอง ปี ส่วนหลักสูตรเทียบโอน น้องจะต้องนำผลการศึกษาในระดับปวส มาเทียบโอนกับรายวิชา เพื่อที่จะเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ก่อนที่น้องจะสมัคร น้องควรศึกษาคุณสมบัติที่ทางคณะระบุไว้ให้ดีก่อน ถ้าหากสาขาที่น้องจบมาไม่ตรงกับสาขาที่น้องจะสมัคร อาจทำให้น้องเสียเวลาในการศึกษามากกว่า สอง ปี และอาจถูกตัดสิทธิ์ในการเข้าศึกษาต่อ ทั้งนี้ทั้งสองหลักสูตรขึ้นอยู่กับความตั้งใจและความขยันของน้องๆด้วยนะคะ
และนี่คืออาชีพที่ทำได้เมื่อจบไป
พนักงานราชการ นักบัญชี ผู้ตรวจสอบบัญชี ผู้สอบบัญชีรับอนุญาต
เดี๋ยวพี่เป็นได้แค่นักบัญชีเหรอ
พนักงานจัดเก็บรายได้ ที่ปรึกษาด้านภาษี รับราชการ คุณครู อาจารย์ ติวเตอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีเจ้าหน้าที่ทางการเงินธุรกิจส่วนตัวพนักงานราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานเอกชน
โอ้ยเยอะ พนักงานปฏิบัติบัญชีปฏิบัติการสมุหบัญชีที่ปรึกษาทางการบัญชีผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาต ผู้ตรวจสอบบัญชี
เยอะจริง
ฟรีค่าสมัครสอบ ส่วนลดค่าเทอม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในภาคการศึกษาแรก ผ่อนจ่ายค่าเทอมได้ สี่ งวด มีทุนการศึกษาให้ เปิดให้กู้ยืม กยศ ได้
ตอนนี้นะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิศูนย์วาสุกี เปิดรับนักศึกษาใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดรับนักศึกษา ปวช ปวส ปริญญาตรี ปริญญาบัณฑิต ปริญญาโท และปริญญาเอกค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับการแนะนำหลักสูตรต่อเนื่องและหลักสูตรเทียบโอน เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะเป็นทางเลือกให้น้องๆที่จะศึกษาต่อได้ไหมคะ ยังไงก็ขอให้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นทางเลือกในการตัดสินใจที่จะศึกษาต่อด้วยนะคะ
หนึ่ง ฟรีค่าสมัครสอบ ระบาย เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ว่าแล้วเพิ่มมาอีกแล้วมองกล้องวะ
แล้วมีอะไรบ้างอะพี่